ตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข ห้า ตัวตรงออก แปดเก้าเก้าศูนย์สี่ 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 เลข สาม ตัวบนออก เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ เลข สอง ตัวบนออก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เลข สอง ตัวล่างออก ห้าสอง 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 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข สาม ตัวบนออก เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ เลข สอง ตัวบนออก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เลข สอง ตัวล่างออก ห้าสอง ห้าสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ